มื้อนี้ก็ คุณแม่วีเพิ่นได้ฝากเงินมาให้สะดวงเนาะจำนวน สามหมื่น บาทเนาะเพื่อไว้ขึ้นบ้านใหม่แม่จอนเนาะ แล้วก็ สามหมื่น บาทแล้วก็ สีรวมทั้งเงินยอดเก่าเนาะแล้วก็ยอดที่คุณแม่เพิ่นให้สะดวงนำเนาะสุดก่อนเนาะพี่น้องเนาะรวมทั้งหมดว่าเป็นเท่าใดเนาะโดย เพิ่นฝากมาให้สะดวงมื้อนี้ สามหมื่น บาทเนาะ สามหมื่น บาทก็เป็นเงินกีบก็สิบเก้าล้านห้าแสนกีบเนาะแล้วก็มารวมเงินนำสะดวงเนาะ รวมเงินนำสะดวงคืออยู่เนาะโดยถืออยู่ก็ถืออยู่ในบัญชีอะไรเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้อยู่บัญชีเนาะแต่ถ้าเฮาสิถือเป็นเงินสดก็เฮาบ่กล้าถือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเงินมันก็จำนวนหลายแน่เนาะเฮาก็บ่กล้าถือปานใดเนาะ ไปมามันก็เสี่ยงเนาะพี่น้องการไปการมาเนาะโดยเฮาก็เลยตัดสินใจเอาเข้าบัญชีไว้เนาะโดย กาเงินยอดเก่านำสะดวงคือกะเก้าล้านสองแสนสี่สิบสามพันกีบเนาะโดยแล้วก็มื้อนั่น ทางคุณแม่วีเพิ่นให้สะดวง หกพัน บาทเนาะเป็นเงินกีบกะ สามล้านเก้าแสนสามสิบพันเนาะ เอาสามยอดมารวมกันกับทั้งหมด เป็นเงินกีบสามสิบสองล้านหกแสนกับเจ็ดสิบสามพันกีบเนาะหรือว่าเป็นเงินบาทรวมกันหมดสามยอดเนาะ ห้าหมื่นสองร้อยบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยรวมทั้งหมดที่เงินอยู่น้ำสะดวงเนาะและเงินจำนวนนี้สะดวงกับสีไว้ ซื้อเครื่องซื้อของเห็ดน้ำกับปุ้นกับอันเห็ดลาบเนาะเพื่อไปขึ้นบ้านใหม่แม่จอนเนาะในวันที่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะในวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะโดย วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดสองพันสิบสี่เนาะเป็นมือออกใหม่ค่ำหนึ่งเดือน สิบสองลาวเนาะโดยกะสะดวกกะอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มือสุขุสุคนเนาะ ไปแสดงความยินดีนำแม่จอนนำกันเนาะโดย กะ สะดวกกะต่างหน้าแม่จอนเนาะกะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขสุขคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้ทางสาวดวงกะ <coughs> มาเปิดคลิปอยู่วงเวียนไดโนเสาร์เนาะพี่น้อง มื้อนี้กะมากับป้านางสองคนเนาะ ทางสาวดวงกับป้านางกะหากะมาแต่หับเงินเนาะ โดย กะมื้อนี้กะ คุณแม่วีเพิ่นได้ฝากเงินมาให้สะดวงเนาะจำนวน สามหมื่น บาทเนาะเพื่อไว้ขึ้นบ้านใหม่แม่จอนเนาะแล้วก็ สามหมื่น บาทแล้วก็ สีรวมทั้งเงินยอดเก่าเนาะแล้วก็ยอดที่คุณแม่เพิ่นให้สะดวกนำเนาะสุดก่อนเนาะพี่น้องเนาะรวมทั้งหมดว่าเป็นเท่าใดเนาะโดย เพิ่นฝากมาให้สะดวกมื้อนี้ สามหมื่น บาทเนาะ สามหมื่น บาทก็เป็นเงินกีบก็สิบเก้าล้านห้าแสนกีบเนาะแล้วก็มารวมเงินนำ สะดวกเนาะ รวมเงินนำสะดวกถืออยู่เนาะโดยถืออยู่ก็ถืออยู่ในบัญชีอะไรเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้อยู่บัญชีเนาะแต่ถ้าเฮาสิถือเป็นเงินสดก็เฮาบ่กล้าถือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเงินมันก็จำนวนหลายแน่เนาะเฮาก็บ่กล้าถือปานใดเนาะ ไปมามันก็เสี่ยงเนาะพี่น้องการไปการมาเนาะโดยเฮาก็เลยตัดสินใจเอาเข้าบัญชีไว้เนาะโดย กาเงินยอดเก่านำสะดวกคือกะเก้าล้านสองแสนสี่สิบสามพันกีบเนาะโดยแล้วก็มื้อนั่น ทางคุณแม่วิเพิ่นให้สะดวก หกพัน บาทเนาะเป็นเงินกีบกะ สามล้านเก้าแสนสามสิบพันเนาะ เอาสามยอดมารวมกันกับทั้งหมด เป็นเงินกีบสามสิบสองล้านหกแสนกับเจ็ดสิบสามพันกีบเนาะหรือว่าเป็นเงินบาทรวมกันหมดสามยอดเนาะ ห้าหมื่นสองร้อยบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยรวมทั้งหมดที่เงินอยู่นำสะดวกเนาะแต่เงินจำนวนนี้สะดวกกับสีไว้ ซื้อเครื่องซื้อของเฮ็ดน้ำกระปุ้นกับอันเฮ็ดลาบเนาะเพื่อไปขึ้นบ้านใหม่แม่จอนเนาะในวันที่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะในวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะโดย วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบสี่เนาะเป็นมือออกใหม่ค่ำหนึ่งเดือน สิบสองลาวเนาะโดยกะสะดวกกะอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มือสุขุสุคนเนาะ ไปแสดงความยินดีนำแม่จอนนำกันเนาะโดย กะ สะดวกกะต่างหน้าแม่จอนเนาะกะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย แล้วก็สะดวกกะเสียเงินจำนวนหนึ่งไปซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ ขึ้นไปบ้านใหม่แม่จอนเนาะแล้วก็อีกจำนวนหนึ่งเนาะก็ สีไว้ไปแจก ทุกๆคนเนาะบ่ว่าสิเป็น สร้างแก้วหรือว่าน้องๆลูกๆหลานๆเนาะแล้วก็แม่จอนเนาะ แล้วก็ หลายๆคนเนาะพี่น้องสะดวกก็เว้าในคลิปบ่สุดเนาะแต่ ก็อยากให้ไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามื้อนั้นเฮาสิแจกให้ไผแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสะดวกก็มีรายชื่อไว้เนาะจดไว้แต่ละคนว่า ได้เท่าใดเท่าใดเนาะทางคุณแม่เพิ่นให้สะดวกจดไว้แล้วก็เขียนชื่อติดข้างแน่เนาะว่าเฮาสิมอบให้ผู้นี้เท่านั้นมอบให้ผู้นี้เท่านี้เนาะ ทางพนางเพิ่นก็หัวและทางนักสะดวกเว้าสะดวกก็อยากหัวนำเนาะโดย ก็มีแต่เมื่อวันประหัสเนาะ สะดวกก็สิถอนเงินออกมาแล้วแล้วก็สิไปตลาดเนาะซื้อเครื่องซื้อของเพื่อมาเฮ็ดน้ำกระปุ้นเนาะโดย น้ำกระปุ้นนี้เฮาก็สิให้แม่น้องดอกคูณเพิ่น เป็นคนเฮ็ดเนาะเฮาจ้างเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เฮ็ดนำกันกับสะดวกเนาะก็สิไปซอยกันเนาะ ตอนเช้าสะดวกก็สิไปซื้อเครื่องมาไว้ให้เพิ่นเนาะและยามมื้อแลงมาเฮาก็สิได้ลงมือพากันเฮ็ดเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะตื่นมายามมื้อเช้าเฮาก็ เสียนปรุงอีหยังแล้วก็เอาขึ้นรถใหญ่ไปบ้านแม่จอนเลยเนาะในมื้อนั้นเนาะมื้อขึ้นเฮือนใหม่เนาะก็ถือเป็น ก็ถือมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะมื้อวันศุกร์ วันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งวันศุกร์โดยเดือนสิบเอ็ดเนาะ ในมื้อนั้นก็คือสิไปหลายคนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ สิเฮ็ดกินไปแต่พี่แล้วก็ ให้ทางแม่จอนเพิ่นอันนั้นอยู่พุ่นแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็นึ่งข้าวเพื่ออีหยังเพื่อเนาะเพิ่นโทรมาบอกสาวดวงว่าบ่ให้สาวดวงนึ่งข้าวไปเพิ่นสินึ่งเพื่อเนาะทางนั้นโดย เฮาก็ได้แจ้งแม่จอนไปหมดเลยเนาะแล้วก็แจ้งบ่าวเวียงไซไปเนาะ ว่าเฮาสิเฮ็ดให้กินอยู่พี่ขึ้นไปเลยเนาะโดยเพราะว่าทางนั้นเพิ่นก็บ่ว่างแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ค่าเกี่ยวข้าวเนาะโดยทางเฮาอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นได้เนาะบ่เป็นหยังเนาะโดย แล้วก็ เดี๋ยวสะดวกเอิ้นปะนางมาก่อนเนาะปะนางมานี่ มีมีรางวัลสิให้ได้มื้อนี้ <laughs> มีรางวัลสิให้ปะนาง สะดวกกับเป็นไอเนาะพี่น้องบอกว่าจะหน่อยหนาวจะหน่อยฝนตกเนาะ โดยเป็นบางช่วงเนาะ นางลง เออมากับนางเอกเนาะสบายดี
โดยสบายดี
โอ้วันนี้งามเว้ย
อ่านะท่วงกันอีกแล้วมานี่
เลย มีรางวัลสิให้ได้เหมือนนี้เจ้าฮู้ว่ามันหยัง
ก็บ่ฮู้เลยเนาะ ไปก็คือไปมาก็คือมาเลยเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังให้ล่ะ
เลย สะดวกก็ขาดเพิ่นบ่ได้เนาะไปซ้ายต้องเอาเพิ่นไปนำเนาะพี่น้องเพราะว่าไปผู้เดียวกับมันบ่ม่วนนะไปนำกันพอได้ผิดกันแน่ <laughs> ผิดบาทหนึ่งก็เอาเนาะแต่ละมื้อนี่
พอได้เถียงก็ว่าโลด
แม่แต่ละมื้อนี่บ่ได้ถือกันพี่น้องเว้านำกันนี่ให้กันไปพร้อมบางทีนะเนาะแต่ว่าบ่ได้ถือสากันเนาะพี่น้องแบบ
เลย
เฮาฮู้นิสัยซึ่งกันและกันเนาะโดย มื้อนี้
อ้าวอาบ่ให้หลานก็สิให้ไผเนาะ หลานก็หลานผู้เดียวนี่ก็ได้ให้หั้นแหละ
<laughs> ให้คนหลาย
บ่บ่ถือก็ให้
ให้
ถือก็ให้เด้
ให้ให้คนหลายคนบ่มาใกล้เจ้าเด้ <laughs> โดย
คะแนนเขาบ่มาก็คิดฮอดเขาก็โทรหาเขามาคือเก่า
โดยมื้อนี้ก็สิมอบเงินให้ป้านางเนาะจำนวนหนึ่งแสนกีบเพื่อให้เจ้าไปซื้อน้ำหยอดน้ำเย็นซื้อกระแป้งงามๆมาทาหน้าให้เขาค่ะ
สุดบ่
<laughs> โดยก็เป็นเงินทางคุณแม่วิเพิ่นว่าให้ป้านางในเด้อหนึ่งแสนกีบเพื่อให้ซื้อ
โดย
น้ำหยอดน้ำเย็นกินหรือว่ากระแป้งทาหน้าก็แล้วแต่เจ้าเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิให้เพิ่นโดยแล้วก็คุณ
แม่นบ่ โอ้ยกระแป้งเงินรุ่นใดวะจิสถาอันนั้นขาวโลดเนาะ
โดย แล้วก็คุณแม่วีเพิ่นก็ให้สะดวกอีกหนึ่งแสนกีบเนาะเพื่อใส่น้ำหมองน้ำมันเนาะไปหันไปนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวเอาเงินให้ป้านางกันเนาะพี่น้อง เงินก็เอาออกมาแต่ป้ายมันเนาะเหลือนั่นแม่นเอาเข้าบัญชีเมื่อเนาะพี่น้องเนาะโดย อันนี้เงินเจ้า โดย อันนี้เงินข่อยเนาะกะอยากให้ป้านางขอบคุณขอบคุณคุณแม่วิและก็ทีมงานทุกๆคนอยู่ข้างนอกเนาะโดย
โดย อ่า ก็ ขอบมกขอบใจเด้อแม่วีเอ้ยเจ้าให้ลูกสำนีไหลคืนไปหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า แต่เจ้าก็อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อ มาหาลูกสำนีไหลหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธ
สาธุเนาะโดยสะดวงกา
ุ
เป็นตัวแทนเมิดสุขุสุคนเนาะที่คุณแม่วีเพิ่นมอบเงินให้เนาะในมือขึ้นบ้านใหม่สะดวงกาสิอวยไส้อวยพรในมื้อนี้ก่อนเนาะโดย
โดย
กาขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะโดยท่านมื้อเช้าไหลข้าวมื้อแลงเนาะโดยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะต่อไปนี้ขอให้สุขภาพคุณแม่อยู่ดีมีแห้ง ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพยาธิโรคากันเนาะโดยสาธุ
หายเจ็บหายไข้หายโรคหายภัยเด้
เด้
อสาธุโอ้ยไปบ่ได้บ่
อสาธุแข็ง <laughs> แข็งแรงไวๆเนาะคุณแม่อันป่วยอยู่ตอนนี้ก็ขอให้แข็งแรงไวๆเนาะให้เซาไวๆเนาะโดยให้
เออ
ลุกมาย่างได้เดินได้เนาะแข็งแรงไปตลอดเนาะโดยแล้วก็อยู่เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานให้ผู้ถูกผู้ยากแบบนี้ตลอดไปเนาะสาธุโดย
โดย โดย
เอ้อป้านางจะไปซื้อหยังเด้เนาะได้เงินแสนหนึ่งเนี่ยป้านางจะไปซื้อหยัง
ฮะ โอ้ย ก็สิไปหาแต่งตัวงามๆได้อบัดนี้เสียนแปลงแปลงร่าง
แปลง <laughs> แปลงร่างอัน สีไปอะนะเฮือนเสี่ยวเวะ
เออโอ้ยพ่อบ่เนาะ <laughs> สิแปลงร่าง
เดี๋ยววันที่หนึ่งวันศุกร์เนาะพ่อกันอยู่บ้านแม่จอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางป้านางเพิ่นกะสิไปนำกันเนาะ
โดย
โดยสิเอานางเอกเพิ่นไปนำเนาะสิเอาป้านางไปปะทะกับแม่จอนเนาะว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในมื้อนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โดย
สิไปกินข้าวใหม่เด้
ไปกินข้าวใหม่บ่
แหม่น
เอ้ยไปฮอดก็ลงไปเกี่ยวข้าว
เออ
เฮาเฮาได้ยินข่าวว่ามื้อนั้นน่ะมีบุญได
อย่าบอก
แม่นมื้อขึ้นเฮือนแม่จอนน่ะมีบุญอยู่บ้านเรา
โอ้
บุญนั่นบุญข้าวเมา
บุญข้าวเหมาโอ้ยสำนาเฮาไปกินข้าวเหมาซะก่อนเฮาจะขึ้นเฮือนใหม่ก็ได้นะ
อ้าวบ่ฮันอย่าพูดเป็นหยังคือเอิ้นว่าบุญข้าวเมา
เอา
อยู่ไทยมีบ่
ก็พอ มี
อ่ะมันมัน
คะแนน บุญข้าวเหมากับบุญข้าวเหมาบุญกองข้าวกับบุญกองข้าวได้ล่ะมันเลือกคนหลานบ่กับบ่ฮู้
บ่บ่เคยไปหลี บ่เคยไปหลีแบบเฮาอยากรู้ว่าอิหยังเป็นหยังคือเอิ้นบุญข้าวเมาแบบ
แม่
มีหยังแน่มีลำเรื่องบ่คือบุญกองข้าวนี่บ่หรือว่าแนวใด
บุญข้าวเหมา จังว่าถ้าเบิ่งถ้ารุ่นนำกันเนาะพี่น้อง
เจ้าก็บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่แล้วมันก็หลายหลายคนหลายเสาหลายแนวเห็ดเนาะ
แต่ว่า บ่ย้านว่าอยู่ไทยเจ้าเคยไปแบบนี้เคยมีแบบนี้นะเออ
มีอยู่แต่ว่าบุญกันกองเขา
แต่ว่ามีหมอลำเรื่องเนาะป้านางเพิ่นสิไปฟังลำเรื่องก็บ่จัก
ไปเสียอาหารนำกันเด้อ
<laughs> ไปเชื่อนะ อันเดี๋ยวสิเอาอันเจ้ากับแม่จอนแล้วไปเสียหน้าห้านนะค่อยข่อยสิไปป้าเจ้าอยู่ห้านมาแล้วบัด
บ่เอาข่อยมาบ่
บ่ข่อยสิมาก่อน
ว้าก็มานำกันแหละเลยเนาะเฮ็ดได้ได้
เอามื้อแรกจะมาตำลังเจ้าก็ขี่รถโดยสารมาเด
เลย
้
คุณนะ ไปใส่เนาะขึ้นรถโดยสารก็บ่จักทางสิมาอยู่เซโน อ่านป้ายก็บ่ถูกอยู่
โดยไปลงในห้านปิ้งไก่ใหญ่อย่างเด้
ใช่บ่ ลงหันเนาะ
ลงหัน
แล้วก็ว่าไปโลมามาลงสวรรค์
มื้อ มื้อแล้วหาคนมามาส่งก็ได้แถวนั้นนะ
โอ้หาผู้ใดเนาะคือสิหาง่ายหาได้เด้ย่างตามทางหามีอยู่เด้เดี๋ยวแนมไปก็เห็นอยู่
เดี๋ยวบ่ข่อยสิโทรบอกว่าหลอดไปเอาดอก โทรบอกว่าหลอด
ได้พระเอกก็บ่เห็นมาจักเทื่อฮะลาวดีได้เงินแล้วเด้อเลวตาเอ้ยนี่
<laughs> มื้อแรงเลยว่าตาสิกินหยังบ่แล้ววันนี้สิซื้อไปให้
เออมื้อแรก เลวตาสิกินหยังนี่นะลาวดีได้เงินแล้ว
<laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สะดวกกับ
หูฮ้อนแล้วก็บ่จักแล้วทั้งพุ่น
สิกลับเตาถ่านกันเนาะบัดนี้เนาะโดยกะมื้อนี้ก็ผากน้องอานนท์เพิ่นไว้อยู่นำแม่สะดวงอยู่เตาถ่านเนาะมื้อนี้แม่สะดวงเพิ่นก็กองพื้นอยู่เตาถ่านเพื่ออยากให้มันแล้วเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปเอาพื้นเมื่อวานนี้ก็เพิ่นพังผ้าพังฝนยันฝนตกเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
เลย อ่านทางมันลื่นเข้าแก่พื้นบ่ได้
โดย ทางมันลื่นเข้าแก่พื้นบ่ได้เพิ่นว่าเนาะโดย
ภาษาบ้านเฮาว่าทางมันมื่น
<laughs> ทางมันเปื้อน
ข่อยก็ลงลงอยู่พุ่นดนแล้วข่อยก็เว้าไปสั่นล่ะ
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปพบไปพ้อกันอยู่เตาถ่านเลยเนาะโดย สบายดีปะนาง
โดยสบายดี
ก่อนสิเมื่อเฮากับสิพาปะนางเพิ่นเลาะลิ้นแถวนี้ก่อนเนาะ ปะนาง สิขึ้นไดโนเสาร์ตัวนี้หรือว่าสิไปขึ้นต้นใหญ่ภาคนั่น
คือตัวใหญ่มันสูงโพดรถก็หลาย
เฮาบ่กล้าขึ้นตัวนั้นเฮาขึ้นแล้วเฮาลงบ่เป็นเฮาย้าน
งามอยู่เด้
ถ่ายรูป เอายังถ่ายบ่มีป้าป้าสวย
ใช่ปะ
เก๊กถ่ายได้ไหม โอ้ยงามจ้าป้าดอกเข็มก็ว่างามๆหนึ่งเหมาะกับแบบนี้เลย
งามเด้
<laughs> อยู่ในนี่ก็ โดนเถื่อเพิ่นสิมาทำความสะอาดเถื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมีคนอนามัยคือกันเนาะแต่ว่าโดนโดนเถื่อเนาะเว้าก็ลิ้นพันกันเลยตอนนี้
นี่ผักเขาอะ เอาให้คอยในแป๊บหนึ่ง
บ่มี
คือแซ่บเบิ่งแล้วได้ไปแล้วได้ไหม
เอาแอปโลบมือแล้วเขาสิไปตัดให้อยู่ในนั่นแหละ เอาอยู่ไซอยู่กล้องบ่ ป้าสวยแท้จะคือสวยแท้ หนึ่งสองสามโอ้ยสวยจ้า <laughs> เข้าเข้ากล้องมันดูเข้ากล้องมันดู
โอ้ยยังขับกล้องนะยังขับกล้องนะเห็นว่ามัน
เนาะ อันนี้ก็ รถรถใหญ่เนาะเพิ่นมาแต่ครัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ แห่งที่สองเนาะ
มันมาแต่ละมันมา
เพิ่นมาแต่มุกดาหารเนาะแต่ละมื้อนี่ก็รถนี่ว้าพ่อแม่พี่น้องบัดยามเพิ่นปล่อยออกมานี่เนาะ เป็นสิบคันสิบปลายคันเนาะแต่ละมื้อเวลาเพิ่นปล่อยออกมารอบหกโมงเช้าหรือว่าเจ็ดแปดโมงเนาะ กับอันประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงเนาะเพิ่น
โอ้รถไหลเลยว่ะ
สิมักปล่อยออกมาแต่ด่านเนาะปล่อยรถออกมาแต่ด่านเนาะ
ไปบ่ไปไทยน้ำทอง
โดยปะนาง เจ้าสิไปไทยบ่เขาสิส่งเจ้าอยู่ในนี่
อย่าให้วะ
บ่ข่อยย้านหลงข่อยบ่เคยไป
หนักหลังมาหลังมาเนาะมีแต่รถคันใหญ่ๆ
เพิ่นปล่อยปล่อยรถออกมาแต่ด่านเลยเด้ แล่นไวแท้
แล่นไวไว
เพิ่นแก้เครื่องไปอันเวียดนามเนาะ นี่ก็ต้นไม้ใหญ่อันนี้เพิ่นก็ บักลงแล้วเพิ่นยังบ่ตัดไปถิ่มอยู่เนาะ คนไทยเอิ้นหมากหยังอันนี้
อันนี้
แม่น
มั่งนกยูง
หางนกยูง
หางนก
ลางคนสิเอิ้นหมากหางนกยูงหรือว่าหมากพางหรือว่าหมากอินทรีเนาะส่วนหลายบ้านเฮาเนาะเฉพาะแต่ ในสวรรค์นี่เพิ่นสิเอิ้นหมากอินทรี แต่ว่าลางคนมาแต่ถิ่นอื่นเพิ่นก็สิเอิ้นหมากหางนกยูงหรือว่าหมากพางเนาะ
แต่ว่าดอกมันงามๆจ้ะ
คือสะดวงเนาะสำหรับสะดวงเองสะดวงก็เอิ้นหมากอินทรีเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่
มื้อนี้กะเนาะป้านางมื้อนี้ก็บ่ได้อันถมฐานแล้วขอฐานถมฐานแล้วมื้อนี้กับป้านางก็มาเบิ่งรถมาแต่ไทย
เก้าโมงเนาะ ป้านางป้านางบ่เคยเห็นรถมาแต่ไทยบ่ ฮะ ป้านางบ่เคยเห็นรถมาแต่ไทยบ่ ไปยังไหมนี่
มื้อนี้ป้านางก็มาเบิ่งรถมาแต่ไทยหลวงหลายมากมาย งามเด้อ
ได้รถนี่รถพ่วง
ถ้าแนมกลางคืนนี่สวยงามกว่านี้เด้
เดี๋ยวนี้ขี้ไล่แต่เก่าสาวโรงงานออกมาหลินไล่หลายเด้ งานได้ดอกเข็มนี่ มันสิมีดอกเข็มนี่จักสีปะนางสามสีบ่มีสีแดงสีเหลืองสีขาว
มันสิมีสีขาว อันนี้สีแดง
สีบัวก็มีที่สีบัวสีแดงสีเหลืองขาวสี่สี
ก็มีเห็นแค่นี้ล่ะมันมีสีขาวกับสี
ฮะ นี่ สวยงามแมงพี่น้องปะนางเอาบ่เมื่อปลูก
มันลบมือนั่นมันแสดงลบมือน่ะมันมันปุ่นอยู่นะ
ใส่
มันหักตุ้มดุ้มเลยว่ะ
ย่อขึ้นตั้งไว้ได้ไหม
พ่อปวกกินหาก
ต้นนี้ยังอะนาง
จากต้นนี้ยังใบมันนั่น
ต้นอันนี้แหละแม่นบอกว่าต้นแต่ยังน้อยสะดวงเฮียน้
โอ มันคนละพันคนละพัน
บ่ เพิ่นว่าเอาอันใบอันนี้ไปใส่ปื้มเลยเฮียนเก่งบ่แม่นบ่ต้นอันนี้ แต่ยังน้อยนะคอยได้ยินก็จะ
โอ้ยคะแนนคนปึกกับปึกอยู่หันละ
<laughs> คะแนนคนฝึกกับฝึกอยู่นี่แหละบ่
อืม
บ่ได้เกี่ยวกับใบไม้บ่
บ่ นั่นว่าคนปึกกับปึกอยู่หันละ
โอ้ขอยก็อยากถ่ายรูปเด้ งามดอกไม้ เดี๋ยวจะหน่อยจะให้ป้านางถ่ายให้เนาะ
งามปะ
งามจ้าอันนี้ต้นหยังเขาจะเอิ้นต้นหยังเลย
จากต้นเศรษฐีอีหยังกับโบแมน
บ่แม่นต้นเศรษฐ
ต้นอีหยังีวะคนไทยมีสื่ออยู่ในต้น
อันนี้ ส่วนหลายต้นอันนี้มันอยู่ต่างประเทศหลายเด้เนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยหลายมีแต่
ต้นน้อยๆนี่เขาสิเห็ดเป็น
เพิ่นซื้อมาปลูก
งาม
หึ
อันนี้ต้นมันใหญ่นะคะ
ยามมื้อเช้าปะนาง
ดอกมันใหญ่
ย่างมาออกกำลังกายยามมื้อเช้า
แม่นวะ
กระป๋อมนี่จับไหม กระป๋อม
ก็ปล่อยเขาไปติ
กระป๋อม จะผิวเป็นบ่ผิวลองเบิ่งนะ
โอ้มันบ่ออก โอ้บ่เป็น พูกก็บ่เป็น
ลางคนอันผิวเป็นแต่แต่ข่อยน่ะบ่เป็น
พอก็บ่เป็น
มีมีแต่ลมหมอแล้วข่อย
จังหวะได้ได
ปะนาง จะอยากได้ดอกไม้อันน่ะบ่
ใช่
คนไทยเอิ้นดอกอีหยังนะข่อยลืมเลยนั่นน่ะนั่นน่ะดอกอันเงาะป่าบ้าใบนั่นน่ะ
เอาบ่เอาจากดอกบ่
ให้เจ้าเลยเจ้าเป็นลีลาวดี
เฮ้ นะฮะ
<laughs> พาพาปะนางเพิ่น
ไปหาเลวตากันเด้อ
ลิ้นก่อนเนาะบัดนี้ มามานั่งอยู่นี่ก็ม่วนไปแบบหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันก็ สงบเงียบอยู่เนาะ คนก็บ่สู้มาหลายเนาะ
เงาะบ้าใบ ลาวดีลาวดีหาทำเลวตาเขาเดินเลวตาอยู่ใส่
คนไทยเอิ้นดอกอีหยัง
ใช่คือดอกนี้วะ
เอางามมันเมื่อปลูกได้บ่ งาม
มันไม่ได้หอมเด้
ดอก
ซื่ออยู่
ดอกมันงาม
งาม
นี่นี่อันอันเดียวกับบ่กระดอกตัวน่ะ
ดอก คือดอกกุหลาบมันหอมไม่ใช่ดอกกุหลาบ
มันบ่แม่นดอกกุหลาบ มันคนละแบบ เมื่อกี้นี้มีคนมานอนในนี่เนาะ
ว่ามันหอยจะมีเป็นอยู่ได้คือดอกกุหลาบแต่ว่ามันหอมไม่ใช่
มันบ่แม่นดอกกุหลาบจักชื่อนี่ได้ว่าเขาลืมเลย อันนี้ต้นอีหยังซะ
ดอกคูณ
บ่แม่นนี่ทั้งหลัง
อันนี้ฮะ
จ้า
ก้องหมาก
บ่แม่น
หมาก
บ่แม่น
โอ้ยมันคนนี้มันเป็นหมากค่ะกินได้หมากอันนี้มันค่ะหมากคนละหมากเด้
บ่แม่นหมากเขี้ยวหมาก
เฮ้อ แต่ว่ากินได้กินไรก็แค่หมาก
โอ้ อืมแนวนั้นบ่
อยู่เทศบาลอยู่ไทยค่ะคอยกินอยู่
อืม เมื่อกี้นี้มีคนมานอนในต้นไม้อันนี้เนาะพี่น้องสะดวกเปิดคลิปมื้อนี้กับปานางกับยังญาติเนาะ เพิ่นมานอน
เจ้าสิไปปุ๊บค่ะติ
บ่เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นมานอนกินนอนในต้นไม้เป็นตาย้านเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้นุ่งฮอดเสื้อเมื่อกี้นี้ <laughs> สะดวกเพิ่นมาเปิดคลิปอยู่นี่เนาะ อันบ่นอนเพิ่นก็ <laughs> ปานางคันรับนี่เจ้าว่าตกอยู่บ่หรือบ่ตก
ไม่ใช่หรอไปหรอบ่
เด็ดขึ้นขึ้นไปเบิ่งดู
ฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
บ่ตกมันมีหลายง่าเนาะอยู่เทิงน่ะมีหลายง่า
ไปขึ้นเย็นได้เนาะนี่ฮะ
ต้นนี้ต้นหยังปะนาง
ยักษ์บงคือต้นให้ค่ะโบแมน
บ่แม่นต้นไห้ เจ้าไปเมืองไทยเจ้าน่าสิฮู้ว่ามันต้นอีหยัง
เกิดบ่ทัน
นะพี่น้องเงามันก็ ง่ามันก็สีลายๆเนาะ
กะมันก็มีหนวดพร้อมเนาะ
มันสิมีหนวดคล้ายๆกับต้นไห้ต้นโพต้นไห้บ่
แม่น
พาปะนางโหลด
แต่ว่าซื้อมันจะต้น
โหลดบ่อคำสะดวกเอิ้นโหลดบ่อคำเนาะอันนี้
ว้าคือเจ้ามาจะใส่นะลาวลาวว่ะ
ในใส่ลาวล่ะ
มาเด้ฝ่ายลาว
เออ ทุ่งลาว
ก็ว่าลาวลาวเลยเนาะรถลาว เข้ามาแต่ใส่ว่ะ
มาแต่ดานมาแต่หมก โอเคพ่อแม่พี่น้องวันนี้สะดวกกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะกับสิพาปะนางเพิ่น
เขาจะไปใส่แบบผูไปทางคุณ
เมื่อตะฐานเนาะอันสิขึ้นไปเวียดนามไปทางเซโปนพุ่นเด้ สุราก็เจ้าอันไปอันวีระเซโปนเวียดนาม ไปบ่อค่ำอยู่เซโปนเด้
อะเด้อะเด้หมูคอยกันนั่งอยู่เทิงผู้เจ้าเห็นบ่ผู้
โอ้ผู้หมู่เพิ่น
ลูกสาวผู้หมูคอยได้ค่ะ
ว่าสิพาปะนางไปขึ้นไดโนเสาร์สองโตวนั่นเลยเนาะพี่น้องแต่เกิดมาสะดวงกับบ่เคยขึ้นเนาะย่านสะดวงนะเป็นคนย่านความสูงเนาะ ขึ้นไปกับบ่ฮอดหลังมันสะดวงเคยขึ้นแต่หางมันเนาะได้ครึ่งหนึ่งของหางมันเนาะแต่บ่เคยขึ้นไปฮอดคอ บางคนนี่สิขึ้นไปฮอดคอกับหัวมันเนาะโดย
ใครว่า ใครว่าเมืองลาวเศร้าเศร้าเศร้าอย่าพาว่าเด้
<laughs>
<laughs> อาอย่าเอาเด้อ
คือสิบ่ให้อ่ะ <laughs> ไปแล้ววันนี้เนาะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่วีแล้วก็ทีมงานทุกๆคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ ฝากเงินมาให้สะดวงเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ โดยก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะโดย โดยจากคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้สะดวกนำเนาะโดยเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีโอ้เพิ่นสิใส่หมวกเลยสบายดีก่อน สบายดีได้ไหม
สบายดี
<laughs> กลับบ้านแล้วเพิ่นว่าโดย เก็บถ่านเมื่อวานนี้ก็สะดวงถมถ่านซอยเพิ่นเนาะเมื่อวานนี้ถมถ่านจนแล้วจังได้มาเฮือนเนาะ มาเฮือนเมื่อวานนี้ก็ประมาณอัน สามโมงเนาะเพราะว่ามืดฝนพี่น้องวานนี้คือฝนสิตกนี่เนาะ เลยมาก่อนเนาะแล้วก็อีกอย่างเมื่อวานนี้พายายเพิ่นออกไปนำเนาะ ก็เลยมาค่ำในจังน้อย โดย ค่าแต่แม่รถนะ